สวัสดีครับชาวโลก โลกประเทศไทย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยิปซีสถานแมจิก วันนี้คือวันศุกร์ที่ 21 เราจะมาดูกัน นะครับ ในรอบ 7 วัน 21 ถึง 26 21 22 27 21 ถึง 27 มันจะเป็นยังไงครับ 2 นิ้วเลยครับ อยากรู้ว่ามีดกับเนื้อใครจะคมกว่ากัน ผลปรากฏว่ามันคมกับผม <laughs> ผมก็เลยเป็นแผล ตัดไพ่ ที่การตัดไพ่นี่ตัดกี่กองกี่ครั้งก็ได้นะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรกุศโลบาย ของหมอดูแต่ละคน เพื่ออะไรครับ เอ้า คนมาดูบางทีเขาจิตไม่นิ่งนะครับบางทีก็ให้สับไพ่ครับ ซึ่งผมไม่ค่อยให้สับเท่าไหร่เพราะว่า ไพ่ยิปซีมันกับไพ่ป๊อกมันต่างกันมันใหญ่กัน สับไปเดี๋ยวไพ่หล่นขึ้นมา หลอนไพ่หงิกไพ่งอหลอนหนักเข้าไปอีกเพราะนั้น ตัดไปเท่าที่พอใจอ่ะมาจับดู10 ใบนะครับ 1 3 4 5 6 7 8 9 10เสียงวิทยุคณะเกตทิพย์ มันเป็นไพ่ถ้วยครับตัวแรกเป็นไพ่ถ้วยก็ประมาณว่ามันเป็นกลางๆไม่บวกไม่ลบนะครับ ถ้วยเป็นลักษณะ ไม่ใช่ถ้วยเลขหกอ่ะของไพ่ยิปซีมันเอื่อยๆเฉยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ โอ้เย่ ใครกำลังจะมีแฟนเด็ก คนวันศุกร์ มีการซุกเด็กเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่เด็กก็กำลังจะมีเด็กอ่ะ เนี่ยไพ่เด็กนำโชคด้วยนี่ไพ่ผู้หญิงและเด็กด้วย พร้อมที่จะตั้งท้องออกแล้วเหรอ ถ้าทางเด็กจะไม่นำโชคอะไร <laughs> ขึ้นมาแบบเนี้ย นั่นไง เฮ้ยเมื่อวานก็ได้ The Moon กับ The Star นะ เมื่อวานนี้ พระใหญ่ The Sun The Star Lover The Moon พระใหญ่ส่งผลในด้านดีด้านบวกให้ท่านคือเรื่องการงานโดย ธรรมชาติของไพ่นะครับ ทำชีพอะไรอ่ะ นักสังคมสงเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องสมองคติความคิดจินตนาการล้วนๆเนี่ยใช่หมด Lover ของสวยงามของฟุ่มเฟือย ของ ดูแลเห็นหลงอ่ะ ไม่จำเป็นแต่ซื้ออ่ะ มีที่บ้านอีก เจออีกก็ซื้ออีกวันนี้ The Star ก็ทำงานอยู่กับบ้าน กิจการของที่บ้านทำงานจากที่บ้าน ออนไลน์ก็คืออันนี้นะอันนี้ก็ออนไลน์ได้นะสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบ ไอ้ The Star นี่มันก็ ของตกแต่งของตกประดับบ้านแต่งตรงแต่งสวนอะไรเงี้ยใช่ครับ The Sun นี่ทำได้ทุกอย่างครับเรียกว่า ถ้าคุณจะเริ่มต้นกิจการอะไรถ้ามันขึ้น The Sun มา บอกได้เลยเป็นด้านบวกแน่นอน 1,000,000% ทีนี้ดูที่ตัวกลางเป็นหลักเพราะตัวกลางคือตัวแรกใช่ไหมครับ ของอะไรที่เกี่ยวกับเด็กกับผู้หญิงอ่ะคุณทำได้เลยคุณขายได้เลยครับ ดีแน่ๆครับ มันขึ้น The Sun มาแล้วครับ The Sun ก็เป็นเด็กเห็นไหมครับเด็กขี่ม้าอยู่เนี่ย คือภาพมันดูสบายตาคุณเทียบดูดิ The Sun กับ The Moon มันไง มันต่างกันเลยเห็นปะ ไปใกล้ดูใกล้ๆก็ได้เอาเนี่ย ดูจากภาพเราก็รู้แล้วครับว่าความหมายมันจะเป็นยังไง นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดย่อยลงไปก็คือหนึ่งคือเรื่องการงาน เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นตัวแรกนะผมจำได้วันคนพฤหัสเนี่ย สองไม้เท้าคือการร่วมมือร่วมใจนะครับ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคู่หูกันได้เป็นคู่ร่วมกันก็ได้เป็น หุ้นส่วนหรือเป็น ที่ปรึกษากันก็ได้นะครับ เรื่องการงานก็เกี่ยวกับเด็กกับผู้หญิงนะดีนำเข้าส่งออกกำลังไปได้คือมันขึ้น The Sun มันเป็นด้านบวกแล้วอยู่ที่ว่าตัวนี้ครับ คุณคิดอะไรเยอะอยู่เยอะมากมายไปหรือเปล่าคุณคิดระแวงอะไรมากไปหรือเปล่าตัวนี้ครับอันนี้คือการขัดแย้งตัวเอง ถ้าคุณคิดจะทำอ่ะคุณไม่ต้องฝนกับพุบหมาครับเชื่อผม วันนี้ผมก็เพิ่ง ยกตัวอย่าง ผมไม่ได้อยากเอาชนะใครแต่ผมพูดเรื่องจริงครับ ผมกับ พี่ที่มา ทำร้านกับผมนะครับทำด้วยกันนะ ผมชอบอะไรที่เป็นสีสันเยอะแยะ นะครับ พี่เขาก็ อายุต่างผมไม่เท่าไหร่ครับไม่กี่ปีแต่ว่าไปก็รุ่นเก่ารุ่นแก่ทั้งคู่เลยครับแต่ผมบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบสีสัน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมจะทาสีผมจะใส่สีผมจะใส่แม่ง5 6 สี7 8 สีผมใส่หมดอ่ะ เขาก็บอกอุ้ยไร้สาระปัญญาอ่อน บอกปัญญาอ่อนยังไงพี่ อุ้ยมีใครก็ทำกันหรอก ก็เพราะไม่มีใครทำไงครับผมถึงทำ บอกให้เลยว่าคนที่มีเลข79ไม่ใช่นิสัยสันดานแบบนี้แหละเบอร์โทรศัพท์นะ <laughs> มี79ประมาณนี้ ทำไมอะครับพี่โอ้ยใครเขาเห็นเขาจะ ไม่สนิท เพราะนั้นต้องปล่อยให้เขาโต้ก่อน โต้จนเขาสะใจ จนเขาแบบนะผมก็ตอบกลับถามกลับไปว่า มันมีกฎหมายออกมาป่ะ มันเป็นกฎกติกาเลยใช่ไหม มันเป็นกฎของโลกเลยใช่ป่ะ เป็นข้อกำหนดเลยใช่ไหมถ้าทำอย่างนี้แล้วเป็นคนบ้าใช่หรือเปล่า มันผิดกฎมันทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า คนที่เดือดร้อนคือใครคือคนที่อยากทำแต่ไม่กล้าทำเพราะอาย พี่นึกดูดีๆว่ามันผิดกฎหมายเหรอมันทำให้ใครเดือดร้อนเปล่า คนที่ไม่ชอบมันเป็นปัญหาของสมองเขาหรือเปล่าที่เขาจะไม่ชอบอ่ะ แต่ผมชอบผมผิดด้วยเหรอ ผมไม่ทำตามคนอื่นผมทำตามใจผมผิดเหรอ เออว่ะ มึงพูดมีเหตุผล ก็ ประมาณว่าพี่กินเบียร์พี่ก็ต้องเมาไม่เมาพี่จะกินทำไมพี่กินเหล้าพี่ก็ต้องเมา เพราะฉะนั้นผมไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์เพราะผมไม่อยากเมาไง ผิดเปล่ามีใครผิดเปล่า เออเว้ย เนี่ยครับ การยกตัวอย่างให้ฟังก็หมายถึงว่า ถ้าคุณทำอะไรบนพื้นฐานที่คุณมีความสุข และไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใครอ่ะ ทำมันไปเถอะครับ คุณอาจจะไม่สังเกตหรืออาจจะไม่สนใจก็ได้แต่ผมบอกได้เลยว่า ชีวิตคนมันไม่ได้ยืนยาวนักหรอกครับ ถ้าใครมาขัดอะไรผมหรือจะถามอะไรผมก็จะตอบแบบนี้ครับชีวิตแม่งยืนยาวหรอก เชื่อดิ ไม่มานั่งเสียมันเสียเวลาว่ะจะมาคิดเรื่องพวกนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่มีเรื่องอื่นให้ทำมันต้องรีบทำด้วยแก่แล้วด้วย ซึ่ง ความตายเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมชาติด้วย แล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยว่าต้องคนแก่เท่านั้นที่จะตาย <laughs> คนไม่แก่ก็ตาย สิ่งที่ผมจะสื่อให้ท่านรู้ก็คือว่าท่านเกิดมาเป็นคนหนึ่งครั้งเป็นมนุษย์คนนี้เป็นคนคนนี้มีศักยภาพแบบนี้ เพียงหนึ่งครั้ง ท่านจะไม่ทำอะไรเหรอจะปล่อยไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งตัวเองก็อยากทำนะแต่ทำไม่ได้กลัวคนนู้นว่ากลัวคนนี้ด่าคนนั้นแอบนินทาอย่างเงี้ย แล้วเราจะเกิดมาเป็นตัวเราทำไมอะ อยู่บนพื้นฐานที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ แล้วทำไมเราต้องไม่กล้าทำเราต้องสนใจคำพูดคนอื่นทำไมอ่ะ เราต้องคน แคร์ เขาให้เรากินไหมอ่ะชีวิตเขาดีกว่าเราหรือเปล่าอ่ะ นี่ไม่ได้มาระบายนะแต่บอกให้ฟังว่าเพราะว่ามันเกี่ยวกับไพ่ตัวนี้นี่ไพ่สองดาบเนี่ยมันจะอยู่ใน อะไรอ่ะ ปรับไปโหมดของการไม่แน่นอนขัดแย้งกับตัวเอง โหมดถูเบาเชื่อ ข่าวลือเชื่อง่ายเชื่อไปหมดเรื่องจริงไม่เชื่อ ปิดหูปิดตากอดอกด้วยเห็นไหม เจ๊อึ้งเลยเจ๊ แล้วทำไมต้องสนใจด้วยอ่ะ <coughs> ที่ผมพูดอย่างนี้เอาหลักธรรมะทำไมผมถึงอ้างธรรมะเพราะผมเป็นคนใจร้อนเป็นคนกวนตีนเป็นคน ร้อนและ จัดว่า ไม่มีอะไรอยู่ผมไม่กลัวหน้าอินหน้าผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ ถ้าจะทำให้มันร้อนน้อยผมก็ต้องยอมเรียนธรรมะปฏิบัติธรรมตัวไม่พระ มันทำให้เบาเพราะว่าการเรียนธรรมะเรียนรู้ธรรมะมันรู้ผิดรู้ถูกมันรู้ผลที่ได้รับตามมาถ้าคุณทำอะไรโดยไม่คิด ถ้าคุณทำอะไรที่มันเสี่ยง ผลที่ตามมาคืออะไร มันไม่คุ้มไงพอเรารู้ธรรมะปุ๊บ การรู้ธรรมะมันทำให้รู้ว่า เราแม่งโคตรโชคดีที่เราเป็นคนเราทำได้ทุกอย่างสิ่งที่เราคิดจะฝันในสมองยิบ ความคิดอยู่ในอากาศเอาเงินเอาใส่เข้าไปความคิดใส่เข้าไปในอากาศเดี๋ยวเงินก็ไหลออกมา ซึ่งมันเป็นได้จริง แล้วหมาแมว วัวควายกระต่ายเก้งอะไรพวกมันก็คิดได้แต่มันทำไม่ได้ นี่เมื่อคุณเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งคุณอยากรวยคุณอยากมีบ้านริมทะเลคุณอยากมีบ้านมีสวนคุณอยาก ไปไหนเที่ยวท่องเที่ยวคุณอยากจะทำอะไร แล้วทำไมคุณถึงต้องไม่ทำแล้วทำไมคุณถึงคุณต้องไปเชื่อคนอื่นอะที่เขา มาเหน็บแนมเนื้อมา มีอยู่สองประการครับคนเนี่ยมีอยู่แค่สองประเภทมีประเภทคนที่มีสองประการ ที่มันเด่นชัดคือ ไม่ชอบหรือกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ คิดดูดีนะ ไม่ชอบและกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ แล้วการแสดงออกมามันก็คือการต่อต้าน หรือไม่ก็อิจฉาตาร้อนไปเลย ใส่ไฟแม่งเลยเผาแม่งเลยให้แม่งหลอน เนี่ยตัวนี้คุณก็หลอนง่ายอยู่แล้วโดยทุนเดิมอยู่แล้วเป็นเพราะว่า เนี่ย มาทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยนี่คือ ตัวโรคซึมเศร้าอันดับหนึ่งไอ้นี่อันดับสองเนี่ย ทั้งที่ผมบอกเลยสถานการณ์แม่งดีหมด มันมีไพ่เหรียญขึ้นอีกต่างหากมีไพ่ The Sun ดีที่สุดของสำรับอันดับหนึ่งด้วย The Moon คุณก็แปลงเปลี่ยนเป็น เรื่องของความคิดเรื่องแต่งเพลงแต่งนิยายแข่งหนังสือขายคุณขายความคิดได้หมดเลย คุณมันเศร้ามากใช่ไหมคุณเขียนเรื่องเศร้าขายแม่งไปเลย ให้คน น้ำตาท่วมบ้านกันไปเลย มันได้เงินนะครับไหนๆจะเศร้าทั้งทีแล้วนี่ถูกไหมครับ อ่ะเรื่องการงานจบไปผ่านไปเรื่องการเงิน8เหรียญมันคือเริ่ม ไปแล้วด้วยเนี่ยเริ่มไปแล้ว มันกำลังจะได้ผลดีกลับมาสนองถ้าคุณทำประเภทนี้นะอย่างที่ผมบอกอ่ะ เนี่ย สู้ได้เป็นพวกไปมึงเลยแม่งแต่เรื่องเศร้ามีแต่เรื่องเครียด คุณเอาอะไรก็ได้ที่มา ความเครียดอ่ะ จัดการกับความเครียดอ่ะ คือความบันเทิงคือเสียงหัวเราะไงครับ คุณก็แต่งนิยายแข่งทำอะไรขายทำอะไรที่มันคลายเครียดทำอะไรที่มันทำให้คนมีความสุขไป แค่นั้นเองครับคุณก็ได้เงินแล้ว เพราะฉะนั้นการเงินน่ะ8เหรียญนี่คือชัดเจนนะ เหยียบแสนเลยก็ได้นะบางเดือนน่ะ คุณจะทำบัตรออนไลน์หรือคุณจะเปิดหน้าร้านได้หมด แต่ผมแนะนำว่าควรจะมีคู่หูนะครับเพราะว่าไอ้สถานการณ์ตึกไอ้ไม่ใช่ตึก The Moon เนี่ย9ดาบเนี่ย มันอยู่ ในช่วงของอารมณ์ที่คุณแปรปรวนง่ายสิ้นหวังง่ายวิตกท้อแท้ง่ายเพราะฉะนั้นการมีเพื่อนหรือ การมีลูกมีบารมีมีลูกมีหลานมีบริวารอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าปิ๊งบางคนอย่างเด็กบางคนไอ้เด็กคนนี้ทำไมแบบอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอย่างเงี้ย ไอ้ลูกน้องคนนี้ทำไมวะเฮ้ยไอ้เพื่อนคนนี้นั่นแหละครับคือคุณต้องมีครับ ไม่มี คุณจะเตลิดมากโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องข่าวร้ายข่าวไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ข่าวดีไม่มีในหน้าหนึ่งคุณจำไว้เลยนี่มันคือเรื่องปกติและเป็นทัศนคติในการขายครับในการขาย เอาเรื่องที่น่ายินดีเรื่องที่คุณแบบโอ้โหส่งเสริม ได้เหรียญทองโอลิมปิกอะ ทำอะไรได้อะ เรียนหนังสือและชนะเลิศไม่มีใครสนใจ ไม่มี คุณเป็นช่างฝีมือจนกระทั่งไปประกวดชิงแชมป์โลกได้แชมป์โลกมา ออกข่าวมีคนดูไหม มีแต่น้อย และเป็นข่าวต่อไปไหมไม่เป็นนะ เราไม่ได้จะอยู่ในสังคมแบบประเภทที่ เห็นอะไรก็รู้สึกแย่ไปหมดหรอกครับเราไม่ได้อยากอยู่แบบนั้นหรอกครับ แต่ว่า คุณต้องเข้าใจนะ 100% เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นไปแล้ว 95% เนี่ย ก็คือทำตามๆกันเชื่อเหมือนกันคิดเหมือนกัน อีก 5% เนี่ย ถ้าเป็นคุณหรือเป็นผม ผมยอมรับได้อยู่แล้วครับเพราะผมรู้สันดานผมดีแล้วผมก็รู้ว่า คนที่จะมาเข้ามาพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้กับผมเขาคิดยังไงอยู่ ผมจะสมมติว่าผมเป็นเขาเลย ผมก็จะเข้าใจอ๋อมันเป็นคนคิดอย่างนี้อ๋อ เมื่อก่อนนี้เขาเป็นคนแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้เขาถูกคนนู้นว่าคนนี้เหน็บแนะถูกเจ้านายด่าอ๋อพอเขาไม่เห็นเราจะทำอะไรที่แปลกแบบเขาเขาก็เลย นั่นเลยครับไม่เข้าใจก็ทำความเข้าใจครับ จะกลัวทำไมครับสิ่งไม่เข้าใจก็ทำความเข้าใจแล้วก็จบนะครับ แล้วเรื่องการเงินคุณทำได้คุณทำได้หมดทุกอย่างนะครับวิตกกังวลเนี่ยก็เรื่องความรักเนี่ย เรื่องของทราบสายตาไมเกรนความดันนะครับ โรคซึมเศร้าโรคเสื่อม เสื่อมทางความคิดเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเสื่อม ความจำเสื่อม สายตาเสื่อมสมองเสื่อมได้หมดครับเนี่ยโรคเสื่อม แล้วก็เรื่องของความขัดแย้งตัวเองคืออารมณ์สองด้านสองบุคลิกนะครับ เรื่องความรักเนี่ย เลเวอร์เป็นไพ่รักซ้อน หกถ้วยคือ คนรักเก่าแฟนเก่าจะกลับมาหา แล้วดีและตกลงไอ้นี่มันดีหรือไม่ดีเนี่ย มีรักซ้อนเนี่ย หรือว่าตกลงกันได้ ไม่น่าจะได้นะ <laughs> มันเครียดเนี่ยมันเป็นตะบูนเนี่ย ผมตีความแบบมันง่ายไปเลยว่าคุณ เจอแฟนเก่าเจอเพื่อนเก่าเจอคนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่ อยู่ๆก็กลับมาคุณก็ดีใจ แต่ดันตัวเองก็มีของตัวเองอยู่แล้วแฟนเก่าตัวเองหรือคนรักเก่าของเราเขาก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ฟุกมาเจอกันเดินทางอยู่ๆแล้วมาเจอกัน อาจจะเลิกกันไปนานหรือเพิ่งจะเลิกกันก็ยังมีเยื่อใยกันอยู่ มีการเขี่ยถ่านกันนิดหน่อย แต่เป็นไพ่รักซ้อนไม่ดีนะ เครียดนะ พังพินาศนะครับ สรุปโดยภาพรวมให้นะครับว่าการเงินคุณเริ่มต้นได้ดี ถ้าคุณทำสื่อสารมวลชนขายทั้งออนไลน์ไปคุณมีที่ปรึกษาคุณจะขาย Import Export ดีการเงิน ถ้าเป็นกิจการตัวเองยิ่งดีนะครับที่ไม่เป็นลูกจ้างใคร เรื่องความรักก็ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องข้อแลกเปลี่ยนนะครับมันก็ต้องยอมแลกอ่ะ คุณต้องเลือกอ่ะ ถ้าคุณไม่เลือกคุณก็ปล่อยมันไปคุณไม่ต้องมียุ่งคุณไม่ยุ่งมันจะยุ่งยิ่งเข้าไปใหญ่ การเงินมันหมุนอยู่ติ้วๆแต่มันไม่ได้หายไปนะ สองเหรียญนี่ก็คือ หมุนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมุนแบบ หลักหน่วยขึ้นไปจนถึงหลักหมื่นไปปลาย บางทีแต่หลักแสนก็ได้นะครับไพ่ infinity ปุ๊บ 2คือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น ตัดความวิตกกังวลออกไป ปัญหาที่เกิดมันก็เคยเกิดมาแล้วนั่นแหละเพียงแต่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเคยผ่านมาแล้วเดี๋ยวครั้งนี้มันก็ผ่านไปโศกเศร้าไม่มีความสุขโศกเศร้าไม่มีประโยชน์ คิดฟุ้งซ่านคิดไปก่อนที่เรื่องจะเกิด เรื่องมันยังไม่เกิดสักหน่อยคิดจนมันเกิดไม่ดีปิดไป รักแฟนคนนี้คนเดียวไม่อยากมีคนอื่นอีกแล้ว จบ เป็นไงครับภาพสวยงามไหม นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ21จนถึง27ตุลาคม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมา มีสิ่งอะไรไม่ดีวิทยาอะไรที่ล่วงเกินทำให้ท่านต้องรู้สึกไม่มีความสุขขัดอารมณ์ท่านก็ขออภัยนะครับ เพราะผมคงทำแบบคนอื่น ก็อาจจะไม่ดีเท่า ทำเป็นตัวเองดีกว่าไม่ต้องแปลงร่าง ดีไม่ดีเดี๋ยวก็รู้ จะทำจนให้มันดีให้ได้ ส่วนเป้าหมายผมไม่ได้ผมก็ไม่เลิกแค่นั้น เป้าหมายชัดแล้วคือเป็นแบบนี้ อ่ะ สำหรับท่านที่ ยังเรียนดูดวงหรือไม่ใช่เรียนหรือว่าเรียนเรื่องการแนะนำอ่ะ ก็ กำลังทำนะครับกำลังทำอยู่ไม่ได้ลืมนะครับ ก่อนอื่นตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอทุกท่านมีความสุข ในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ไม่ว่า สถานการณ์มันจะเป็นยังไง ก็ขอให้ท่านอยู่ได้อย่างมีความสุข ตามอัตภาพนะครับดูแลคนที่คนรักให้ดีๆให้เยอะๆแล้วก็นุ่งรักคนที่เขารักคุณให้มากๆนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญให้กำลังใจตัวเองสำคัญที่สุดคือการให้กำลังตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากรักตัวเองให้เป็นนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ